ฟักทองผมมากเลย
อ่ะโอ้โห เอาเช็ดชู่ไหมครับ เอาไปเช็ดไปปลายอ่ะ
อันนี้ก็น่าโดนเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
ไปกันได้ดีเลยนะครับเนี่ย
โอ้พูดน่ากลัวเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็น่าโดนเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ผมเหรอ
ใช่ใช่หน้าขาวแบบนี้น่าจะตูดขาว
อ่ะโอ้โห ไม่ใช่ครับดำครับผม
ขาวโบ๊ะแน่นอนครับ
โอ้โห
ไม่หานะ
อยู่ใกล้ๆแล้วจะต่อยหน้าให้
น่าจะขาวยังชอกไข่นะครับคนนี้
โอ้โห
โอ้โห
ผมเลียยันหัวนิ้วโปรตีนนะครับ
โอ้โห อืม เฮ้ย
เฮียแม่งพี่เต่าเอาไว้เฮียให้พี่เต่าพี่CGG
เอาเสียงเซเว่นดิแบบเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเสียงเซเว่นอ่ะ
เฮ้ยพี่ใช่พี่เต่าปะเนี่ยทำไมเสียงคล้ายๆกันเลยวะ
ผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมตอตตี้นะครับ
เยตอตี้
หยอกหยอกหยอก ผมซีโนแวคครับ
อ๋อ ก็ยิงอ่ะ
ฮะ
ถ้าพี่เต่ามันไม่น่าจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะ
ผมเต่าครับไม่ใช่เต่า อ่า
เฮ้ย เป็นเสียงพี่เหมือนจริงๆเลยนะเนี่ย
เหมือนณเดชน์ใช่ไหมครับ
เหมือนใครอะเหมือนใครอยากรู้
มันเหมือนพี่เต่าอะพี่CGG อะพี่รู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักครับ อ่า
ใช่ป่ะพี่ถอดเสื้อว่าเหมือนไหมอ้าวไปไหนแล้ววะ
อ่า
ทำไมวะ
ผมตอตตี้ครับ
ไม่ได้หรอ
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเลย
อ่ะฮะ เฟี้ยว อ๋อซีโนแวค
อ่า
<coughs> แต่มันเหมือนมากเลยนะครับ
ธรรมดาครับ
ใช่ครับเสียงโคตรเหมือนเลยครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมครับเนี่ย
ตัวปลอมครับ
โอเคครับโอเค เดี๋ยวผมทำเซเว่นแล้วแป๊บนึงครับ
อ่า
เดี๋ยว
อ่าเสียงอ่าผมเป็นแบบณเดชน์อะไรเงี้ยครับ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับเหมือนพี่เต่าครับ
ผมตอตตี้นะครับ
ครับ เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ เอ่อ โอเค เตรียมไว้ก่อน
โอ้โหแป๊บนึงนะ
ได้ครับ โอเคผมไปละคนเล่นมันน้อยจื้อ
ไปไหนอะ
ผมจะดิสแล้วครับ
ฮะ ไปไหน
ดิสครับผมดิส
โอเคครับ
โอเคครับผม แค่คนเล่นน้อยใช่ไหมเลยวะ นั่ง ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครนะผมคิดว่า นี่แม่งเจอพี่เต่าวะเนี่ยแม่งน่าจะเหมือนพี่เต่ามั้งดูทรงแล้วพี่เต่าหรือเปล่าไม่รู้อะลองคิดดูมั้ง น่าจะพี่เต่าแหละ ดูทรงแล้วอะไม่รู้อะโอเคครับผมจบคลิปครับผมบ๊ายบายเจอกัน